ถ้าสมมุติว่าให้เฮานึกถึงนะคะ เจ้าหญิงแต่ละวงการเนี่ย เฮาสินึกถึงผู้ใดเป็นผู้แรก อย่างเช่น ดารานักแสดงเนี่ย เฮาสิคิดพ้อไผ หรือว่าวงการลูกทุ่ง เราจะคิดถึงใคร หรือแม้กระทั่งนะคะ วงการหมอลำซิ่ง เฮาสิคิดฮอดไผ หรือวงการนะคะ หมอลำเราจะนึกถึงใคร ถ้าเฮานึกฮอดไผ คิดฮอดผู้ใดเป็นผู้แรก แสดงว่าคนคนนั้นนะคะ เป็นโลโก้ของวงการนั้นๆ ต้องเป็นโตท็อปนะคะ ถือว่าเป็นบุคคลนะคะ ที่มีชื่อเสียง มีผลงานแต่ละวงการนั้นๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ อย่างเช่นพี่น้องคะ ถ้าให้เฮานึกถึงวงการลูกทุ่งนะคะ เราจะนึกถึงนะคะ เจ้าหญิงวงการลูกทุ่งนั่นก็คือคุณฝนธนสุนทรนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับว่าบ่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าตาความสวยของคุณฝนธนสุนทร เสียงที่หวานนะคะ ไพเราะ ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ก็ได้รับฉายาเจ้าหญิงลูกทุ่ง เพราะว่านี่แหละผลงานทุกสิ่งทุกอย่างมันสมมงกับเจ้าหญิงลูกทุ่ง หรือแม้กระทั่งนะคะ ดารานักแสดง เฮาก็สิคิดพ้อคุณแอนทองประสมแม่นบ่ เพราะว่านะคะ ฝีมือการแสดงแล้วก็ความสวยคุณแอนเนี่ยบ่ต้องเว้าถึง สวยอยู่แล้ว แล้วก็ฝีมือการแสดงของคุณแอนทองประสมถือว่านะคะ เพิ่นรับได้ทุกบทบาทอีหลี แล้วถ้าวงการหมอลำเด้ค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคิดฮอดผู้ใดเป็นผู้แรก คิดคือสาวไอบ่ ถ้าไม่ใช่น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง คือเว้าถึงหมอลำเนี่ยค่ะ ต้องคิดพ้อน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนแรกเลย เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนปลุกกระแสหมอลำขึ้นมาค่ะ ทำให้หลายๆ คนที่บ่รู้จักหมอลำ กลับกลายเป็นคนที่ติดหมอลำไปซะงั้น ฟังหมอลำก็เป็น หลายๆ คนนะคะ บอกว่าบ่แม่นคนอีสาน บางคนก็ไม่ใช่คนไทยเด้ เป็นคนประเทศเพื่อนบ้านก็มี บ่เคยฟังหมอร้องหมอลำ ก็มาฟังหมอร้องหมอลำย้อนน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่ามักน้องอุ๋งอิ๋ง ชอบน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องคะ ล่าสุดนะคะ อย่างเพจดังนะคะ ได้นะคะ พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ยกตำแหน่งนี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง อ่ะ สาวไอขอนะคะ อ่านโพสต์โพสต์นี้ของนะคะ เพจดังอย่างเพจคนลูกทุ่งนะคะ เพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ยิ่งสาวยิ่งสวยขึ้นแท่นเจ้าหญิงหมอลำ นับวันยิ่งสาวยิ่งสวยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกว่าช่างแต่งหน้าทำผม ต่างต้องโชว์ฝีมือการเนรมิตความสวย รวมทั้งฝ่ายเสื้อผ้าที่ต้องคิดหนักขึ้นทุกๆ วัน เพราะวันนี้ไม่ใช่เด็กน้อยอีกแล้ว ออร่าความสวย ความสง่างามขึ้นแท่นเจ้าหญิงหมอลำ ในยุคนี้แบบไร้คู่เทียบ ทั้งความสามารถในการร้อง การเอนเตอร์เทน หน้าเวทีที่นับวันยิ่งเก็บประสบการณ์เพื่อต่อยอดสำหรับการเติบโตในฐานะศิลปินเต็มตัวในอนาคตต่อไปตามที่พ่อโจ ยมนินทร์หมายมั่นไว้พี่น้องขา ซึ่งนะคะ เจ้าหญิงวงการหมอลำ คำนี้ไม่เกินจริง บ่เกินจริงอีหลีพี่น้องขา สมมงแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง อย่างที่สาวไอบอกตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ ถ้าเว้าถึงวงการหมอลำเจ้าหญิงแห่งวงการเนี่ย เฮาคิดภาพเลยค่ะ ภาพนี้แล่นมาในหัวเฮาเลยนะคะ ก็คือภาพของน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง ซึ่งบอกเลยค่ะว่า เพิ่นบอกว่าแบบไร้คู่เทียบ นั่นก็คือเรื่องจริง ซึ่งตอนนี้ก็พี่น้องคะ ไปค้นหาได้เลยว่า จะเอาใครมาเทียบในวงการนะคะ หมอลำเทียบน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้เทียบไม่ได้จริงๆ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นที่ประจักษ์หลายๆ อย่างค่ะ บ่ว่าสิเป็นนะคะพี่น้องคะ โลกโซเชียล แฮชแท็กน้องอุ๋งอิ๋ง ไปค้นเบิ่งเลยพี่น้องคะ แฮชแท็กน้องอุ๋งอิ๋ง ยอดค้นหาน้องอุ๋งอิ๋ง หลายแฮงค่ะ และช่องหลายๆ ช่องที่ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง รวมถึงช่องสาวไอ คือนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ความสนใจกับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งด้วยเนาะ หนึ่ง หลักกระแสของน้องที่น้องมีกระแสมาแรง สอง ด้วยความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋ง ความเป็นกันเอง ความบ้านๆ ความเป็นเด็กกตัญญู รู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอสโจ ซอนุช หรือนะคะ พ่อเอก แม่หน่อย แล้วก็กตัญญูรู้คุณนะคะ รัก FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกคน พ่อๆ แม่ๆ นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งให้ความสำคัญทุกๆ คน และพี่น้องคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังหลายๆ แบรนด์เนี่ยก็อยากได้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์ หรือแม้กระทั่งรายการทีวี รายการดังค่ะพี่น้องคะ ก็นะคะ อยากเชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการ เรียกเรตติ้งให้กับรายการเนี่ย ขอยกตัวอย่างเด้อ บ่ว่าสิเป็นโหนกระแส ซึ่งโหนกระแสเนี่ยบอกเลยว่าช่องเขานะคะก็เพอร์ฟอร์แมนซ์ดีมากเนาะ เอนเกจเมนต์ช่องดีแฮง ยังเชิญน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการ รายการตี 10 คุยแซ่บโชว์ หลายต่อหลายรายการแฮงพี่น้องคะ ซึ่งรายการเหล่านี้เป็นรายการดังอยู่แล้ว ก็อยากได้ตัวน้องอุ๋งอิ๋งไปร่วมรายการ พี่น้องคะ ใครๆ ก็สนใจน้องอุ๋งอิ๋ง สื่อข่าวหลายๆ สื่อช่องเล็กช่องใหญ่ นำเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ไปตีแผ่ให้นะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับได้ทราบทั่วกัน และหลายๆ คนที่บ่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งก็รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งจากสื่อข่าว พอรู้จักก็มาค้นหา พอมาค้นหาคือยอดแฮชแท็กนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง ยอดค้นหาก็หลายอยู่แล้ว คือเด้งขึ้นมาเลย อันนี้นะคะ สาวไอบ่ได้เว้าเอาเด้อ บ่เชื่อผู้ใดมาเถียงเนี่ย ไปค้นลองเบิ่งเลยนะคะ สาวไอก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วสำหรับยอดแฮชแท็กน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยหลายอีหลีพี่น้อง หลายสุด และ อีกหนึ่งอย่างพี่น้องค่ะ ยกตำแหน่งนี้ให้ด้วยเลยก็คือ อุ๋งอิ๋งล้านแตก บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ระดับล้านเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมาลัยหน้าเวทีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ทำสถิติล้านแตกมาแล้ว บุญกฐินเพิ่นก็ยังได้ล้าน วิวเพลงบ่ต้องเว้าถึงค่ะ ทำสถิติ 1 วัน 1 ล้านวิวมาแล้ว ยอมรับจริงๆนะคะ สำหรับเด็กน้อยคนนี้ เพิ่นก็เก่งอีหลีนั่นล่ะ โดยวัยของเพิ่นเพียงเท่านี้ แต่ความสามารถของน้อง ถือว่าน้องเก่งมากเลยจริงๆ และนะคะ ความดังกระแสของน้องที่ว่าดังเปรี้ยงป้างเนี่ย คิวงานน้องก็แน่นนะคะ ข้ามปี ข้ามไปเป็นปีๆเลย ซึ่งล่าสุดบอสโจเองนะคะ ก็ได้นะคะมาโพสต์เอาไว้ว่าคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยยาวถึงปี 70 แล้วนะ คิวงานน้องอุ๋งอิ๋งยาวไปถึงปี 70 ค่ะ ขนาดปิดฤดูกาลน้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้ว่างเด้พี่น้องคะ ก็มีงานแบรนด์พรีเซนเตอร์ พบปะ FC แฟนคลับ รายการดังจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้หยุด บ่ได้พัก บ่ได้ผ่อน นี่ล่ะความฮอตของลาวค่ะ ของน้องอุ๋งอิ๋ง มงลงนะคะ สำหรับตำแหน่งนี้ก็อย่างที่ว่าค่ะ ไม่มีข้อกังขาใดๆเนาะพี่น้องขา สำหรับเจ้าหญิงวงการหมอลำ ยกให้น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง อ่ะ พี่น้องคะ อ่ะ เฮามีทางด้านนะคะ เจ้าหญิงทางด้านหมอลำแล้ว สำหรับทางด้านเจ้าชาย พี่น้องคะ คิดว่าเป็นผู้ใด อยากรู้เหมือนกันพี่น้องคะ ผู้ใดสิได้ตำแหน่งนี้ไปครองสำหรับฝ่ายชายเนาะ เจ้าชายวงการหมอลำ อยากฮู้คือกัน สาวไอก็อยากฮู้คือกันนะคะ พี่น้องคะ FC แฟนคลับแฟนหมอลำ มีผู้ใดพอฮู้พอทราบว่าใครที่เหมาะกับมงนี้นะคะ สำหรับเจ้าชายวงการลูกทุ่งเนี่ย คอมเมนต์มาบอกสาวไอเนี่ย หรือว่าใครมีศิลปินในดวงใจ อยากจะเสนอรายชื่อนี้ให้เป็นนะคะ เจ้าชายในวงการหมอลำก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ เผื่อว่าสาวไอนะคะ จะรู้จักคนนี้ หรือว่าเคยอ่านข่าวคนนี้มาแล้ว สาวไอจะได้มานำเสนอที่ช่องมักหมอลำ สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ สาวไอก็ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง เหมาะสมอีหลีกับตำแหน่งนี้ เจ้าหญิงวงการหมอลำค่ะ สาวไอก็อยากจะฝากน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เรื่องสุขภาพเนาะ ก็คือเป็นห่วงน้องนั่นล่ะ ก็เว้าหลายเทื่อแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ว่าหยังล่ะพี่น้องคะ คนมีกระแสงานก็เยอะ เพิ่นก็เดินทางตลอดนะคะ หาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งสุขภาพแข็งแรง จะได้มีแรงมีกำลังนะคะ ไปมอบผลงานแล้วก็มอบความรักความสุขให้กับ FC แฟนคลับหน้าเวที อ่ะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้สาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ